ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กล้วยค่ะ วันนี้กล้วยอยู่ที่ Speed Queen Laundromat Experience Center ที่บางศรีเมืองนนทบุรีค่ะ ในยุคนี้เรียกได้ว่าสมาร์ทโฟนเป็นอีกหนึ่ง accessory ที่ทุกคนจะต้องมีติดตัวกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ แค่สมาร์ทโฟนเพียงแค่เครื่องเดียวเราสามารถทำอะไรได้หลากหลายอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่เปลี่ยนวิธีการจ่ายเงินของทุกๆคนจากเงินสดเป็น cashless กันมากยิ่งขึ้น โดยใช้สมาร์ทโฟนเพียงแค่เครื่องเดียว และในวันนี้ก็จะพาทุกคนมาพบกับ VJ Cashless Payment นวัตกรรมการชำระเงินรูปแบบใหม่ของร้านสะดวกซักในยุคนี้ ที่สะดวกปลอดภัยไม่ต้องใช้เงินสด VJ Cashless Payment นั้นได้มอบความสะดวกสบายให้แก่ผู้ใช้งานด้วย 2 ทางเลือกในการชำระเงิน นั่นก็คือการเติมเงินเข้าระบบแอปพลิเคชัน Speed Queen ซึ่งสะดวกสบายเหนือกว่า แถมยังมอบ reward หรือสิทธิพิเศษของแต่ละร้านสะดวกซักอีกด้วย และอีกหนึ่งรูปแบบใหม่ คือการชำระผ่าน Central Payment เพียงลูกค้านำผ้าที่ต้องการเข้าเครื่องซักหรือเครื่องอบ จากนั้นเลือกเครื่องซักและเครื่องอบ ที่หน้าเครื่อง VJ Cashless และทำการชำระผ่านแอปพลิเคชัน Mobile Banking หลังจากนั้นทำการกดสตาร์ทที่หน้าเครื่องได้เลย เห็นไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นวิธีไหนก็สะดวกสบายและง่ายดายสัมผัสประสบการณ์การชำระเงินรูปแบบใหม่ ที่สะดวกปลอดภัยไม่ต้องใช้เงินสดกับ VJ Cashless Payment ได้เฉพาะที่ Speed Queen by VJ Group เท่านั้นนะคะ